งานนี้เหล่าคนลูกทุ่งต่างรวมตัวกันพูดถึงวีรกรรมหนุ่มเบิ้ล รวมถึงความสามารถ แถมยังมาอ้อนแฟนๆ ให้ช่วยดูละครเรื่องเพลงรัก รอยแค้นของพระเอกหน้าใหม่อย่างเบิ้ลอีก แต่ที่ดูจะเป็นไฮไลท์สุดๆ ในคลิปนี้นั่นคือ ฉากในละครที่แซว และพูดถึงก้องห้วยไร่ว่าดูนักร้องรุ่นพี่เป็นตัวอย่างแล้วกัน ก้องห้วยไร่ พังเพราะเรื่องผู้หญิงมานักต่อนักแล้ว ปกรณ์ที่รับบทโดยเบิ้ลตอบกลับหน้าตายว่า พี่เขาเสียไปนานแล้วนะครับ อย่าเอ่ยถึงเขาดีกว่าพูดเลยว่าละครเรื่องนี้ บททันสมัยอิงกระแสสุดๆ งานนี้ก้องห้วยไร่ถึงขั้นอัดคลิปฝากถึงเบิ้ลว่า น่าภูมิใจตรงไหนที่เบิ้ลได้เป็นพระเอก เพราะตนไม่รับงานต่างหาก ก็เรียกว่าเป็นการหยอกล้อของคู่ซี้คู่นี้ ที่ใครเห็นเป็นต้องยิ้มไปตามๆกัน หากพูดถึงงานในวงการบันเทิงของเบิ้ลปทุมราช หลายคนคงนึกถึงผลงานเพลง งานภาพยนตร์ งานพิธีกร เรียกว่าเบิ้ลก็ผ่านงานมาแล้วมากมายหลากหลาย แต่ถ้าเป็นงานละคร นี่คือครั้งแรกที่หนุ่มคนนี้จะมารับบทเป็นพระเอกในละครเพลงดราม่าเพลงรัก รอยแค้น ที่จะลงจอให้ชมตอนแรกพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันที่ 8 มีนาคมนี้ เวลา 18 นาฬิกา ที่หน้าจอช่อง 8 งานนี้เราเลยดึงคนสนิทใกล้ตัวเบิ้ล อย่างผู้จัดต่าย ณัฐพลและเหล่าเซเลบคนลูกทุ่งมาช่วยเป็นกระบอกเสียง กับประเด็นที่ว่า รู้หรือยังเบิ้ลจะได้เป็นพระเอกละครแล้ว อาทิธัญญา อาสยาม ลูลู ลาล่า อาสยาม แซค ชุมแพ และคู่ซี้ อย่างก้องห้วยไร่ มาช่วยแฉ เอ้ย มาช่วยเชียร์ พระเอกหน้าใหม่คนนี้ กันแบบไม่มีใครยอมใคร ด้านผู้จัดต่ายณัฐพลยังทิ้งท้ายว่าใน part ของโลกโซเชียล คอนเทนต์ออนไลน์ หรือชีวิตประจำวันของเบิ้ล เขาก็จะเป็นเบิ้ลปทุมราชของเขาแบบนี้ แต่ใน part ของการที่เขามาเล่นละคร สวมบทบาททางการแสดง ในที่เขาโฟกัสเรื่องงาน เขาคือคนเก่งคนหนึ่งในละครเรื่องนี้ คุณก็จะเห็นเบิ้ลว่าเขาเหมาะจริงๆ กับการเป็นพระเอกเรื่องนี้ เบิ้ลปทุมราชประกบใบหม่อนกิติยาในเพลงรัก รอยแค้นทั้งหมด 20 ภาพ ละครเพลงรัก รอยแค้น โดยเป็นเรื่องราวของความรัก ความแค้นของคนสองครอบครัว ที่ทั้งผูกพันและฟาดฟันกัน โดยมีเขาและเธออยู่ระหว่างกลาง ผ่านเสียงเพลงลูกทุ่งอันเป็นตัวแทนของยุคสมัย กับเพลงดังระดับตำนานของ RS ถูกทำใหม่ในเวอร์ชั่นลูกทุ่งสุดไพเราะ ผนึกรวมเนื้อเรื่องที่เข้มข้นลงตัว ได้นักแสดงฝีมือเก่ารุ่นพี่ เคลลี่ ธนภัทรมาปะทะคารมแค้นกับจอยศิริลักษณ์ในเวอร์ชั่นคนปากแจ๋วไม่ยอมคน ได้รุ่นเล็กเบิ้ล ปทุมราชกับการรับบทเป็นพระเอกจอแก้ว เต็มตัวครั้งแรก แพ้คู่กับนางเอกน้องใหม่ ใบหม่อนกิติยา